สวัสดีครับผมอาจารย์ช้าง จิตประภัสสร หลายๆคนอาจจะจำผมได้ป๋องชีโบนตอนนี้ผมเป็นนะครับ เรียกว่าผู้ปฏิบัติพลังจิตและก็ช่วยเหลือคนครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับอกหักรักคุดตุ๊ดเมินหนีเมินหน้าหรือทำอะไรแล้วก็โอ้โหเรียกว่าไม่ขึ้นอ่ะทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็ซวยนะครับแนะนำครับแนะนำครับเนาะไม่ต้องไปนอนลงศพแล้วนะแนะนำครับมารอดหลวงปู่สวงโชคดีครับทุกๆอย่างการงานคุณจะดีไม่ดีให้ว่าครับนี่ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องพูดว่าออยเมียนบานร่ำรวยตลอดนะครับอธิษฐานครับออยเมียนบานนะครับแล้วก็รอดครับรอด9รอบครับรอดเลยครับรอดลงมา9รอบนะครับดูนะครับน้องก็จะรอดนะครับพอรอดเสร็จแล้วก็ให้เคาะใต้ฐานครับเคาะว่ารวยรวยรวยนะ 3ครั้ง
รวยรวยรวย
แล้วก็มาเลยครับมาครับ ครับออยเมียนบานคือรวยตลอดรวยยั่งยืนนะเราคงไม่รวยวันเดียวนะครับไปนะครับเข้าไปครับนะ9รอบครับ9รอบนะครับใครนะครับที่มีปัญหานะครับเรียกว่านะครับปัญหาการงานลุมเล้าอยากจะฆ่าตัวตายอยากจะผูกคอตายเลยไม่ต้องครับลองมาเปิดใจถ้าไม่ดีให้ว่าเชื่อแล้วคุณรวยเชื่อแล้วดีเชื่อไปเถอะครับนะครับเชื่อความเชื่อไม่เคยทำร้ายใครเนาะแต่ต้องเชื่อให้ถูกทางครับเนี่ยนะครับก็ไปอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหม
รวยรวยรวย รวยรวยรวย
นะแล้วก็ศรัทธานะครับในหลวงปู่สวงรับรองนะ ดีทุกๆคนแน่นอนครับอาจารย์ช้างการันตีครับนะครับนะครับไปอย่างนี้นะครับแล้วให้เคาะนะครับ
รวยรวยรวย
ครับ นะครับ
อาจารย์คะถ้าใครแบบเขาอยากมาลอดอย่างนี้สามารถติดต่ออะไรยังไงได้บ้างคะ
ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้นี้นะครับ 0951109669 นะครับมาสำรองก่อนนะครับโอ้ตอนนี้คนเยอะจังนะเยอะจริงๆและเดี๋ยวเร็วๆนี้นะผมจะมีนะครับเรียกว่าลงหน้าทองให้ฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศในรายการนะเนาะถามมูตอบมูเนี่ยนะครับเนาะอาจารย์เบสเนี่ยนะครับจะประกาศให้ทุกคนเข้ามานะฟรี50คนนะทุกต้องนะ50คนเข้ามาผมลงหน้าทองให้ฟรี
รวยรวยรวย รวยรวย
นะครับ